โอเคครับก็เราก็จะทำกล้วยทอด อี พี สองนะครับหลังจากที่ อี พี แรกเราคนดูค่อนข้างเยอะนะครับ
นี่คือกูมีพลัง กำลังภายในจากคนจีนไง มึงดูมึงดู
เฮ้ย อ๋อ ไม่บอกเลยนึกว่าไก่ทอดโคตรเหมือนไก่ทอด <laughs> เหมือนเคยกินกินกินไก่ไม่มีกระดูกป่ะ
ฟังฟัง
นี่อ่ะตรงนี้ทุกคน เนี่ยพูดถึงเนี้ยทำขายได้นะเว้ย เหมือนเหมือนเหมือนขนมเลย
คือขนมมันคงไม่มีเป็นกับข้าวอะไรต้อม
ว่า อ่ะมันคือกล้วยทอดไง
นี่คือภาษาอังกฤษเรียกว่า
ทูก้า ถูกไหม น้ำตาล
ภาษาไทยแปลว่า
น้ำตาลน้ำตาลโอเคครับก็เราก็จะทำกล้วยทอด อี พี สองนะครับหลังจากที่ อี พี แรกเราคนดูค่อนข้างเยอะนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับ เราจะใช้แป้งเป็นแป้ง แป้งทอดกรอบนะฮะทอด อันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะผมซื้อเองนะครับก็ใส่น้ำตาลไปเมื่อกี้ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะต่อไปเราจะใส่เป็นน้ำเย็นนะครับถ้าน้ำยิ่งเย็นเท่าไหร่มันจะยิ่งกรอบนะฮะ
แล้วก็ มือล้างสะอาดแล้วนะครับแล้วก็โคเลโคเล เคยใครที่เข้าไปดูคลิปแรกเราก็คือคลิป อะไรบุรินะ
บาริบุริ
เออวันนี้บุรินะครับ
เอาละครับสวัสดีครั้งนะครับกับการทอดกล้วยรอบที่สองนะครับก็ ของเราจะมีประมาณนี้นะมีกระชอนนะเอาไปกรองน้ำมันนะ เดี๋ยวมันมันเกินไงแล้วก็เอากล้วยใส่ในนี้นะครับ แล้วก็กล้วยที่หั่นมาแล้วก็แป้งเมื่อกี้นี้นะครับน้ำมัน แล้วก็ ที่เด็ดนะครับเรามีทางด้านของ อาฮ่าช็อกโกแลตนะครับ ช็อกโกแลตจากขนมไม่เหลือเอามาลองจิ้มดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าน่าจะอร่อยนะ โอเคครับแล้วก็ผง ไอซิ่งนะเป็นผงที่เอาไปโรยขนมอ่ะมันเหลือไง เดี๋ยวเราโรยกล้วยกันนะครับ อืม ใครอยู่รอคุณแม่แล้ววะโอเครอนะ ใช้ปากเป่าแล้วถ้าไม่มีอะไรก็วัด
แต่นี่คือกูมีพลัง กำลังภายในจากคนจีนไง เป่าไฟสามารถเป่าไฟติดได้ มึงดูมึงดู
เฮ้ย พูดถึงกินหรือเปล่ากินได้นะจิ้มกินเลย
ลองกินดิ
เออผมขอลองนะครับลองกับช็อกโกแลตเปล่าๆ ถ้ากินได้ก็ถือว่าดี
กินได้เราก็จะไม่ทอดนะครับเราก็จะกินมาเลย
ผมขออันนี้อันนี้ก็ได้ชิ้นเดียวนะ อ๋อแต่ปกติเขาก็จิ้มกินนี่มันก็อร่อยนะ
ก็กินได้ที่เขาใส่ในเคฟอะกล้วยแต่นั้นเป็นกล้วยหอมกล้วยช็อกโกแลต
อืม อืมเพื่อนอร่อยว่ะพี่ทำเป็นเล่นอร่อยนะ คือกล้วยมันมีคุณสมบัติแบบมันมันนิ่มยังไงแล้วมันหวานอะ แล้วมันอยู่กับช็อกโกแลตมันก็หวานขึ้นกว่าเดิมอะ ถ้าเราไปทอดอะมันก็จะกรอบข้างนอกมันจะนุ่มข้างในนะครับ ก็จะเป็น texture ในการกินอีกแบบนึง เห็นไหม จากน้ำมันเมื่อกี้นะเกือบครึ่งขวดอะใส่ไปเลยแค่นี้ เห็นไหมใส่เยอะๆมันจะได้แบบว่าไม่ติดกระทะ เวลาทอดแล้วมันจะลอยๆอะ มันเป็นสูตรการทอดเพราะว่าถ้าเรายิ่งมีทอดเยอะมันก็ต้องทำใส่น้ำมันเยอะๆไม่รู้พูดไปงั้น
ใช่เปล่า
คนชอบหนาๆก็จุ่มเยอะๆมันก็จะกรอบนะ มันแล้วก็ทิ้งไว้แล้วแหละแล้วก็ค่อยหาอะไรตัก
เดี๋ยวต้องเอาน้ำ ใส่ใส่ขันมาหน่อยเอาไปล้างมือตอนจุ่ม
อ่าใช่
ผมเอามาซะเยอะเลยแค่มาล้างมือเฉย
ถึงเนี่ยถ้าพูดถึงเราขายไงเราขาย สามชิ้นห้าได้ไหม มันก็ มันก็ชิ้นนึงมันก็ใหญ่อยู่นะเห็นไหม
สามชิ้นห้า
อืมเอ้านึกว่าจะทอดเป็นรูปตัววีฉีกออกอะ
มาทอดไม่ได้มันขาด
อ๋อเหรอ นึกว่าจะทอดเหมือนลูกชิ้นแดงอะที่แบบหั่นเป็นตัววีอะแต่ลูกชิ้นแดงมันจะหั่นเป็นกากบาทไง
ร้อน แบบเป็น
ก็ทอด
แบบไปที่มันเป็น เห็นไหมดึงมามันก็หลุดแล้ว
เออมันกากบาท เออนึกงั้นหลุดเลย
นี่แหละเป็นชิ้นๆอย่างนี้แหละ
เนี่ยบางคนนะวันหยุดนะครับมีกล้วยมีอะไรก็ทำกินได้นะครับ
วันหยุดวันแม่ไง
ใช่มันหยุดมันหยุดยาวเลย
เป็นเมนูที่นึกถึงแม่เราก็ต้องกินกล้วยทอด
แม่ทำให้กิน
ลองเมนูที่นึกถึงแม่ ย้อนไปตอนสมัยเด็กๆไง แป้งอันนี้ก็เป็นแป้งที่แบบ ไม่ต้องผสมอะไรมากมันเป็นแป้งอเนกประสงค์อยู่แล้ว
ใช่สำเร็จรูปซื้อมาทำได้เลยนะ
อันนี้เราคือการเช็คอุณหภูมิเลยคือง่ายๆ เดี๋ยวเราจะเอาไม้จิ้มลงไป ถ้ามันเดือดแสดงว่า
มันก็จะสะดิดสะดิ่งมันจะสู้
แสดงว่าน้ำมันมันร้อน ไม่ใช่มันจะมันจะ
ได้ยินไหม
เกิดฟองใช่ไหมมันจะมีฟองใช่ไหม
โอเคเห็นไหมฟองขึ้นอ่า
เห็นไหมแต่นี่ยังไม่ร้อนมากแต่เราต้องร้อยร้อนกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง
เหมือนว่า ว่าฟองเริ่มขึ้นแล้ว
เดี๋ยวนี้คือเช็คน้ำมันไง อีกอีกแป๊บนึงแป๊บนึง ตอบเลย
เออทุกคนมีใครอยากดูทอดผักบุ้งไหมครับอยากอยากดูก็ช่วยกันกดไลค์เยอะๆนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปได้ผมจะมาสอนทอดผักบุ้งแบบกรอบๆเลยนะ เพราะผมทำกินแล้วมันอร่อยอยู่ เป็นสำหรับคนที่กินมังสวิรัติแต่แบบอยากกินของทอดแต่ไม่อยากกินเนื้อไง
เจเจอะไรเจ
มันมันทอดได้ทุกผักเลยนะผักมันทอดได้ทุกอย่างเลยแต่ผมรู้สึกว่าผักบุ้งเนี่ยมันกินง่ายแล้วมันอร่อย มันมีความกรอบอะแล้วมันก็มันนิ่มอะนะคือทอดแล้วกินเลยร้อนๆอะกรอบมาก ใช้สูตรยังไงใช้น้ำเย็นทำนะแต่ว่า มันจะปรุง
นี่ก็เย็นนี่ก็ยังเย็นอยู่
มันจะปรุงอะปรุงรสแล้วแต่ไม่เหมือนกัน ใช่ปะเราจะไม่ใส่แป้งเยอะมากใส่แค่แบบมันพอหุ้มๆอะให้มัน เอาลงมาแล้วนะครับ
มาแล้ว
แต่เดือดเนี่ย
ตรงนั้นจริงๆน้ำมันต้องร้อนกว่านี้ เดี๋ยวแป้งเนี่ยกูรับประกันความกรอบ เพราะมันคือแป้งทอดกรอบ
แม่งก็ โอเคมุมนี้ดีกว่านะ ว้าวดูฟองทุกคนดิ หลังจากผัดไปได้ประมาณสองสามนาทีไปทุกคนเริ่มเห็นเริ่มสีไหมครับสีมันเริ่มแบบ เริ่มมีความแบบว่าเหลืองๆแล้วนะ ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงนี่แบบสุดยอดมากเลย
แต่รสชาติยังไม่รู้นะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
ใช่ครับ อันนี้เป็นไม้จากคลิปก่อนนะ
ไม้เดียวจะติดไม้ศักดิ์สิทธิ์เลย
อืม
เอาผ้ามาด้วย ยาเช็ดมือ
บางคนนะว่าทำไมไม่ใช้ตะหลิวเนี่ยมีตะหลิวแต่มันไม่ใช้
ก็ผมไม่ใช้อะ
ที่ที่ไม่ใช้เพราะอะไรรู้ไหมครับมันกลับยากมันจะไม่เหมือนไม้อย่างถ้าเรามีไม้เราเขี่ยได้บางมาชีมันติดกันอย่างเงี้ยเราก็ใช้ไม้สองมือแล้วก็จับมันแยกจากกันนะครับ คือพูดนะมันติดกันใช่ไหมเราก็แบบดึงออกจากกันอะไรเงี้ย ตะหลิวมันเอาไปกลับเอาไปกลับช่วงตัวจะเอาขึ้นอ่ะอย่างนั้นได้อยู่ มันก็แล้วแต่คนจะใช้เนาะบางคนถนัดไม่เหมือนกัน เหมือนไก่ทอดเลยเว้ย
ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
จากไอเนี่ยที่เป็นกล้วยอะชุบแป้งลงมานี่แล้วก็ลงไปทอดเนี่ยเหมือนไก่เลย นี่แต่จะลองมาขึ้นครับดูสีดูสี ฟัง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  อยากกรอบนานกว่านี้ก็ทอดให้นานกว่านี้สักนิดนึงนะแล้วเราจะขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเราทอดสองรอบถ้าเกิดจะกรอบ
จะเป็น
แล้วตอนนี้ เดี๋ยวพอเย็นปุ๊บเอาใส่นี่แล้วผงไอซิ่งโรยเลย
แล้วก็เขย่า
แล้วก็ถ่าย แล้วก็ถ่ายลงคลิปปกคลิป
ดูสี น่ากิน
รับประกัน
จะได้ยัง ลองเลยไหม นี่นะผงไอซิ่งเราจะราด โรยไป เหลือจากขนมไงแต่ว่าเราลองเอามาใส่ดูอาจจะอร่อย
จะบอกเลยจากขนมใหม่เราซื้อมา
<laughs> เออเราซื้อมาเราซื้อมา เนี่ยตรงนี้ทุกคนเนี่ยพูดถึงเนี้ยทำขายได้นะเว้ยให้คนทำขายนี่ก็กล่องอะไร ยี่สิบได้ไหม
ยี่สิบ
กล่องละยี่สิบแล้วขายราคากันเองนะไม่แพง
อืมไปลองไปให้ยายกินข้างใน
แล้วเราก็แบบลองเขย่าไหม
ไปเรื่องไปเรื่องลูกค้าไม่ต้องให้ยายหรอกไปงี้เลยไปแล้วก็เอาไปปิดฝาไปให้ลองให้คนข้างในกิน
ใช่เลย นี่นี่นี่ ลองแล้วผ่านป่ะ
แล้วมึงก็ลองชิมดูได้ว่ามันผ่านไหมถ้าสูตรที่ผ่านก็จะซื้อแป้งอย่างนี้มาทอดตลอด
อ่ะ อร่อยนะอร่อยนะ <laughs> เอาเลยไปวางเอาเลย เนื้อหวานจังวะ โคตรได้เป็นอะไรที่แบบโคตรสุดยอดอะใครจะไปเชื่อว่า เออไม่ต้องเชื่อดิเพราะว่ากล้วยมันกินกับช็อกโกแลตอร่อยอยู่แล้วแล้วมันทอดอะ อืมอร่อยดีว่ะ
เดือดร้อนไปหาอะไรมาจิ้มอีก
มือเปื้อนหมดเลย
เหมือนกินมันมันเผือกๆเลยเฮีย
อืม คืออร่อยเว้ย กูจะลอง
ปิดฝาเขย่าเลย เขย่าได้ไหมเขย่าไม่ได้เยอะครับ
ได้ ระดับรอบละ โอเคไม่ได้ โอเคทุกคนก็เป็นไงบ้างกับคลิปกล้วยทอดวันนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบไม่มากก็น้อยนะใครที่อยากจะลองทำกินก็ลองทำกินได้นะครับมันไม่ได้ยากเลย
มึงปิดคลิปไวจังวะ
ถ้าอยากทำกินก็ทำได้เลยนะครับมีอะไรก็ทำ กินไปก่อน นะครับ
ตรงนี้ก็อย่าไปเรื่องมากกับการกินมาก
เออใครมีอะไรอยากคอมเมนต์สงสัยหรืออยากเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้นะครับว่า เพิ่มเติมตรงนี้อร่อยหรือเปล่าหรือทำอย่างนี้อร่อยกว่าอะไรก็ลองคอมเมนต์แบ่งปัน
แล้วมึงไม่บอกสูตรแป้งเขาเลยว่าเราเอาแป้งอะไร
กันได้ เฮ้ยเราบอกไปแล้วตอนต้นคลิปไงเราขึ้นบอกสูตรทุกอย่างหมดแล้วนะครับ
อ๋อมันจะขึ้นมันจะขึ้นบอกสูตรอะไรนะ
โอเค ใช่ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะทำอะไรกินนะครับสำหรับวันนี้ก็ อร่อยมากสำหรับกล้วยทอดนะครับ
ลาไปก่อนผม ผมขอตัวไปกินกล้วยทอดก่อนครับ
ผมขอตัวไปแช่กินด้วยกันนะครับ
อร่อยๆแบบนี้ไม่ได้กินบ่อยครับ
เดี๋ยวจะทำขายนะ ให้ดูชิ้นนึงมา ดูดิสีโคตรสวยอะเห็นไหม กล้องไม่โฟกัส โอเค
สวยขนาดกล้องไม่โฟกัส
เห็นไหม ดูดิ เหมือนของที่เขาขายตามห้างเหมือนมากเลยนะถ้าบางคนแบบ ไม่
โรย
ไม่รู้วิธีที่มาการทำอะ
โรยโรยไอซิ่งด้วย
เนี่ยแล้วมันโรยไอซิ่งดูดิเหมือนแบบพวกที่แบบมันฝรั่งทอดหรือเออมันของในโลตัสในบิ๊กซีเลยอ่ะมันรู้หรูอะ
อยู่ในโลตัส เออ
อร่อยมากครับ ผมบอกเลย ทำขายได้
เกิดมาผมไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้เลยครับ
อืมแล้วมัน combo กับช็อกโกแลตอะโคตรเข้ากันอะ
แล้วเราก็ไปซื้อนมช็อกโกแลตอะไรมากินได้ที่ว่าเป็นนม
ใช่ อืม อร่อย พูดมาครับปิดคลิปแล้วบ๊ายบายทุกคน
เดี๋ยวทุกคนจะอร่อยกว่านี้
เจอกันครับ อืม